สวัสดีครับ วันนี้นะครับเฮียสุวิทย์พรชัยศิริรุณนะครับ ผู้บริหารของ 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกได้ดีนะครับ ร่วมกับพนักงานนะครับนะเซลพลอยเซลจี้เซลมะเหมี่ยเซลไอซ์นะครับส่วนทางซ้ายเซลเป้เซลตุ๊กตานะครับเซลอ๋อแล้วก็เซลฟุกนะครับ นะ ปีที่ผ่านมานะครับเฮียสุวิทย์กับพนักงานรู้สึกมีความภูมิใจและดีใจนะฮะที่ได้บริการลูกค้านะฮะในรอบปีที่ผ่านมาทำเป้านะฮะเกินยอดขาย เกินความคาดหมายนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณนะครับ กับลูกค้าที่อุดหนุนเรามาตลอดเวลา แล้วปีหน้านะฮะเฮียสุวิทย์กับพนักงานทุกคนนะครับ สัญญาว่าจะทำโปรโมชั่นไฉไลเฉิดฉายยิ่งกว่านี้นะครับ ในวาระดิถีปีใหม่นี้นะครับเฮียสุวิทย์กับพนักงานขออวยพรให้นะฮะลูกค้าจงมีความสุขความเจริญนะฮะยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและปี 2566 ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับนะกรุณาโปรดเช็ครถให้เรียบร้อยนะครับ และเฮียสุวิทย์นะฮะกับพนักงานนะครับ ขอให้อวยพรนะครับ การเดินทางนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงจุดหมายนะฮะให้เรียบร้อยนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้นะมีความสุขทุกคนนะครับ ขอเฮียสุวิทย์กับพนักงานนะครับ ขอเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจนะครับ ให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนครับ บ๊ายบาย